คำทำนายประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเจ้าชะตาที่เกิดราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคมค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่มีการทดลองหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจเป็นการเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่ามันยังมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะ และเราเองก็รู้ดี แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ เพราะลงมือทำไปแล้ว ทำให้เดือนนี้เหมือนเป็นช่วงของการรอดูผลลัพธ์จากสิ่งที่ทำค่ะ ข้อดีคือ แม้ว่าชาวกุมภ์จะออกอาการเครียดๆบ้าง แต่ลึกๆแล้วก็มีความหวังและพร้อมจะลุยต่อไป ไม่ยอมแพ้ค่ะ ด้านการเงิน การเงินเดือนนี้ไม่โดดเด่นเท่าที่ควร เพราะการวางแผนลงทุนอะไรเพิ่มเติม แต่จะไม่ได้ให้ผลตอบแทนได้เท่าที่คิดเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้แย่นะคะ เรียกได้ว่าพอมีพอใช้ไม่ขัดสน ที่มีปัญหาภาระหนักๆจะคลี่คลายไปได้ในช่วงปลายเดือน เป็นเดือนที่นิ่งๆ อาจจะเครียดนิดๆด้วยค่ะ ในเรื่องของการเงิน ด้านความรัก คนโสด จะมีคนมาทำให้คุณหวั่นไหว โดยเฉพาะคนที่เด็กกว่า คุณจะค่อนข้างโดดเด่น แต่มองเห็นว่ายังคงไม่ได้ไปต่อกับคนนี้ค่ะ แรกๆอาจจะรู้สึกดี แต่พอนานๆเข้าก็เกิดความเบื่อได้ อยู่คนเดียวเหมือนเดิมค่ะ ส่วนคนมีคู่มองเห็นปัญหาจากการที่คนใดคนหนึ่งทำตัวเด็กเกินไป ทำให้เกิดปัญหาด้วยกันได้ง่าย บางคู่มีปัญหาคนรักเปลี่ยนไป รู้สึกเหมือนมีเรื่องกำลังปิดบังกันอยู่ ไล่ถามก็ไม่ตอบ ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นค่ะ ด้านสุขภาพระวังเรื่องเครียด นอนไม่หลับ ภูมิแพ้ และระบบย่อยอาหารค่ะ ข้อควรระวัง ต้องการอะไรควรสื่อสารกัน เป็นธรรมชาติที่คนเราไม่สามารถอ่านใจคนอื่นได้ การไม่บอกก็ทำให้พลาดสิ่งดีๆ หรือเกิดปัญหาได้ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ควรไหว้พระปางป่าเลไล บูชาพระราหู ทำบุญแสงสว่าง สวดมนต์ทำสมาธิจะเจริญธรรมขึ้น ทำบุญข้าวสารอาหารแห้ง อาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูป ดอกไม้ประดิษฐ์ ปล่อยนก หรือบริจาคเกี่ยวกับการอนุรักษ์นกค่ะ ขอให้เจ้าชะตาเปิดรับพลังดีๆ ปล่อยวางพลังแย่ๆ มีแต่โชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตารับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทางกำลังใจ คำเตือนสติ ในการดำเนินชีวิต พร้อมกับฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ